ตอนนี้ท่านกำลังชมพื้นไม้เทียม
พื้นไม้เทียมใจโอ้โห
สินค้าพรีเมียมเลยนะฮะ ดูลายฮะ
สวยหรู
สีที่เห็นอยู่คือวอลนัทนะครับ
สำหรับบ้านคุณดูดีทันสมัย
หนึ่งแผ่นมีสองสี หมายถึงเราจะเลือกด้านไหนปูขึ้นก็ได้นะครับโอ้โห
เต็มไปด้วยสีสันสดใส
ครับ สามดี เลยนะฮะ
ทนทานยาวนานคู่ค
สวยงามมาก ความกว้างอยู่ที่
วร
สิบสี่ เซน ความหนาอยู่ที่ สองจุดสองเซน
มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกลวดลายสวยงาม
และ ความยาวอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ขนาดมาตรฐาน
เลือกได้ตามใจ
เห็นไหมฮะ จะปูด้านไหนขึ้นด้านบนก็ได้นะครับ
ใช้งานได้ทั้งในและนอก
สมมุติว่าเรามีห้อง
ติดตั้งง่ายรักจะใช้ตลอดไป
มีหับมีหลายแบบหลายสไตล์เนี่ย เราก็ซื้อแผ่นเดียวนะฮะ ซื้อหมายถึงซื้อซื้อสินค้าเพียงชุดเดียวเนี่ย
พื้นไม้เทียมใจโอ้โห
ก็จะได้อันนี้คือสี pine
สวยหรู
gray สีเทา แบบ pine
สำหรับบ้านคุณดูดีทันสมัย
นะฮะ ส่วนด้านนี้คือวอลนัทฮะ สีวอลนัท
เต็มไปด้วยสีสันสดใส
วอลนัท นี่ฮะ สีวอลนัท
ทนทานยาวนานคู่ค
แผ่นเดียว ได้สองสีเลยเขาผลิตมาเป็นพิเศษ
วร มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกลวดลายสวยงาม
เพื่อให้คุณลูกค้าไม่ต้องซื้ออ่ะ ซื้อสองเส้นสามเส้นซื้อแยกสีอย่างเงี้ย ไม่ต้อง ซื้อเส้นเดียวเลยฮะซื้อแผ่นเดียวเลยฮะ
เลือกได้ตามใจ
ซื้อชนิดเดียวเลยฮะ แต่ได้
ใช้งานได้ทั้งในและนอก
สองคู่สี
ติดตั้งง่ายรักจะใช้ตลอดไป
ไปปูที่บ้านเลือกเอา พื้นไม้เทียมรุ่นนี้นะฮะ จะมีหน้ากว้างด้วยกันสี่ขนาด ก็คือที่ท่านเห็นอยู่คือ สิบสี่ เซนติเมตร และก็เล็กลงมาหน่อยก็คือ สิบ เซนติเมตร ลงมาอีกก็ หก เซนติเมตร และ สี่ เซนติเมตรสนับสนุนคลิปโดยพื้นไม้เทียมไจโอโฮม
ได้ทั้งในและนอก ตั้งง่ายรักจะใช้ตลอดไป
ทนแดดทนฝนทนทุกสภาวะ ปลวกมอดไม่กิน มีให้เลือกหลายแบบหลายสี ต้องพื้นไม้เทียมไจโอโฮม สั่งซื้อได้แล้วในตะกร้า